ทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับยุ่งอยู่หรือเปล่าครับท่านอาจารย์นฤมลสิการ สาธุ
ได้อยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ไม่ยุ่งเจ้าค่ะ
ต้องครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์แห้งหรือยัง
น้ำแห้งแล้วเจ้าค่ะ
น้ำเนาะ อ่าก็ไม่มีอะไรสบายใจได้ใช่ไหม
สบายใจแล้วเจ้าค่ะ ตั้งแต่เขาลงไม่ขึ้นบ้านก็สบายใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ของมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ น้ำหนักแค่ช่วงเดียว ช่วงสองที่มาก็เฉยๆละไม่มีอะไร ก็ เป็นธรรมดานะต้องได้รับกรรม ร่วมกันทั้งหมดทั้งประเทศ คนที่ไม่ได้โดนน้ำท่วมก็ ชดใช้กรรมเช่นการบริจาค การช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือสิ่งของ หรือการเจริญภาวนา นะครับนี่ก็เป็นทั้งกรรมดีด้วย นะครับแล้วก็เป็นน้ำใจด้วยเนาะ เป็นความรักเอื้ออาทรซึ่งกันและกันที่จะใช้ร่วมร่วมกันแล้วก็ผลกระทบ เป็นกรรมในผลกระทบที่เรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ บ้านเรือนเสียหาย ก็เป็นปกติที่ต้องร่วมกันใครที่อยู่ในพื้นที่ก็หนักหน่อย นอกพื้นที่ก็น้อยหน่อย เนื่องจาก การที่ได้กระทำนะไม่ว่าจะเป็นการเผาบ้านเผาเมือง การลบราคาฟันในอดีต ซึ่งจะปฏิเสธว่าไม่ได้สร้างก็ไม่ใช่ แล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่ เมืองแล้วแต่ตำบล ที่ในอดีต แล้วแต่ประเทศที่ลบราคาฟันปล้นประดม นะเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะด้วยความเป็นใหญ่ สุดท้ายเมื่อเข้ามาอยู่ในบวรศึกษาก็ต้องได้รับ หรือไม่ได้อยู่ก็ต้องได้รับเพราะเป็นผลกรรม ที่เกิดมา เป็นกรรมนำมาเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์นะ ต้องได้รับตรงนี้ก็ยอมรับไปก็แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรเพราะนั้นผลกระทบนี้ก็จะยาวนาน จะฟื้นตัว นะก็จะทำมาหากิน ด้านจิตใจ ด้านการสูญเสียทางเศรษฐกิจทางอาหาร ที่อยู่อาศัยนะยารักษาโรค เรื่องการเงินต่างๆก็ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะ เดี๋ยวระลอกใหม่เขาก็มาใหม่ในปีถัดไปถัดไปถัดไปเขาก็ต้องมาเขาเป็นธรรมชาติเพราะว่าอะไร เพราะการกระทำสิ่งเหล่านี้เขา ไม่ได้ทำแค่ยุคเดียวสมัยเดียว นะครับก็หลายยุคหลายสมัย ในการลบราคาฟันต่างๆเป็นการทำให้ผิดศีลต่างๆเพราะนั้น ในทางพุทธศาสนาจึงขึ้นอยู่กับเรื่องของ การปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลดี กุศลกรรมบถสิบดี นะครับความเจริญ ในประเทศนั้นๆก็ดีไปด้วย นะครับถ้าไม่ดีมีแต่รบราฆ่าฟันฆ่าทำลายล้างเผ่าพันธุ์ ความเสื่อมโทรมในประเทศนั้นก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง นะ อ่ะเอาละเอาเรื่องของท่านอาจารย์บ้างดีกว่าเอาเรื่องนี้เบาๆไปบ้างเนาะ
น้อมกราบ ข้าพเจ้าก็ต้องน้อมกราบขอบพระคุณกราบขอโอกาสเจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ด้วยเจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
แล้วทุกท่านกำลังใจดีหรือยังคุณแม่คุณพี่
ดีแล้วเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะเข้าสู่สภาพปกติก็คือ
แล้วเนาะ
แต่ยังไม่ได้เอาของลงเจ้าค่ะก็กันไว้ประมาณปลายเดือนก่อนเจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ
แล้วแต่สะดวกนะตรงนี้เนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็เป็นไงพืชไร่ตายเยอะไหมหรือว่ายังดำรงได้อยู่
ที่ต้นเล็กๆตายเจ้าค่ะ
ในบริเวณใกล้เคียงที่ ต้นเล็กก็คงตายหมดอยู่แล้วเนาะ
ตายหมดเหลือลำไยก็เหลือ
อ่าเดี๋ยว
ยอดเขาอย่างเงี้ยค่ะข้างล่างเขาก็
เหลือไม้ยืนต้น
ใช่เจ้าค่ะไม้ยืนต้นที่สูงหน่อยเจ้าค่ะ
อืม ตอนนั้นก็คงจะเหี่ยวเฉาตามกาลเวลาเนาะยิ่งนานมันก็ยิ่งตาย
เจ้าค่ะ ผักสวนครัว
ถ้าเจ็ดวันไม่ตาย
ผักสวนครัวก็ตายเรียบหมดเจ้าค่ะ
อืม แต่ อ๋ออันนั้นล้มลุกนะ
<laughs> เจ้าค่ะล้มลุก
ล้มลุกไปหมดแล้ว
ไปหมด
พูดพายก็ไร้ที่อยู่ไปด้วยเวลามันมีปัญหาเนาะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ทุกสิ่งทุกอย่างคนทันก็ไม่ได้อยู่ คนทันก็ลำบากเพราะคนทันก็ เป็นประเภทที่อยู่ตาม สภาพที่เป็นวิลาหกวลาหกต่างๆพวกนี้ก็จะอยู่ตามใบ ใช่ไหมพวกคนทัน ตามกลิ่นตามดอก ตามกระพี้ตามแก่น ตามเปลือกตามราก พวกนี้ก็ลำบากเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่ลำบากนะเขาก็ต้องได้รับผลกระทบเช่นกัน เรื่องที่อยู่ที่อาศัย ก็ต้อง ฟื้นฟูไปอยู่ต้นใหม่ ที่ใหม่ ผู้ทายต่างๆที่อยู่เล็กๆน้อยๆตามต้นไม้เล็กต้นไม้นั้นก็เดือดร้อน นะก็นั่นก็เป็นวิบากของทั้งหมดนั่นแหละ นะ พวกพญานาคต่างๆเขาก็เดือดร้อนไม่ใช่เขาไม่เดือดร้อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ พวกเทวดานะก็เดือดร้อนแต่ทำไมทำไมก็ต้องเดือดร้อน เขาก็ต้องเดือดร้อนด้วย เพราะมีทั้ง บทเจริญเมตตามีทั้งการสาปแช่งของมวลมนุษยชาติ ใช่ไหมมีทั้งการถูกลงทัณฑ์ มีทั้งคำสั่ง ที่ชอบทำไม่ชอบทำเยอะแยะไปหมด ที่จะต้องให้มวลน้ำไปทางนู้นทางนี้ทางนี้เพื่อให้ทางนี้รอดปลอดภัยแต่ทางมันก็ไปท่วมทางอื่น ใช่ไหม โดยสภาวะมันก็ต้องเป็นไปตามกรรมด้วย อะไรที่หลีกเลี่ยงได้อะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำสั่งที่ชอบทำไม่ชอบทำคำสั่งที่มีบุญบารมี ผู้ที่มีบุญบารมีอยู่บริเวณไหนตรงไหน ได้รับผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือก็มี เป็นสิ่งที่เวอร์วังอลังการก็มี นะ สิ่งเหล่านี้ก็มีการปรากฏการเกิดให้เห็น เอ๊ะทำไมที่นี่เขาไม่ชอบ ทำไมที่นี่โอ้โหไม่น่าทุกข์ทุกข์เต็มไปหมด ก็เกิดจากสภาวะ ของผู้มีบุญกับไม่มีบุญนะบุญมากบุญน้อย นะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป ก็คงจะ เกิดขึ้นอีกได้ในคราวต่อไป ไม่ใช่ว่าจะเกิดไม่ได้อีกก็ต้องเกิดได้ แล้วก็ ทำการป้องกันด้วยสภาพ นะครับด้วยความเป็นจริง ในการปฏิบัติธรรมก็จะเล็ดลอดลอดพ้น หลีกหนี ออกจากรัศมีได้ นะครับก็ ค่อยๆทำค่อยๆก็จะรู้ไปต่อเนื่องต่อเนื่องไปเชิญท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เชิญครับมีอะไรจะกล่าวไหม
ก็ไม่มี ไม่มีอะไรจะกล่าวเจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้ต้องทำอะไรอ่ะทำความสะอาดเก็บเช็ดถูหรือไม่ต้องแล้ว
ตอนตอนนี้ ต้องเจ้าค่ะ ต้องทำ แต่ว่า
ฟื้นฟู
ยังไม่ ยังไม่ทำเจ้าค่ะ เพราะว่า เพิ่งแห้งเมื่อวานนี้เจ้าค่ะ ดินยังเป็นขี้โคลนอยู่เจ้าค่ะ
ออกคนงาน
ท่านอาจารย์ยังไม่แห้ง
ดินยัง
ใช่เจ้าค่ะ
เละๆอยู่เนาะ
เละเป็นโคลนอยู่เจ้าค่ะ ต้องรอให้เขาแห้งดีก่อนถึงจะไปล้างไปขัดไปถูอะไรได้เจ้าค่ะ
อืม อืม
รอวันสองวัน
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้น้ำก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตรงบ้านข้าพเจ้าจะสูงหน่อย เพราะเคยถมดินเจ้าค่ะ แต่ที่สวนข้างหลังก็จะมีประมาณน่องอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อ
ที่สวน ข้างๆบ้านเนี้ยเจ้าค่ะ สวนลำไย เพราะว่าสูงไม่เท่ากัน
แล้ว และใครโดนผลกระทบหนักสุดในหมู่บ้านนั้น มีหลายหลังไหม
ที่บ้านเขาชั้นเดียวเจ้าค่ะ หลายหลังอยู่เจ้าค่ะ
อ๋อพวกชั้นเดียวนี่โดนหมดหลังคาเลย
ที่ต่ำๆประมาณสี่ห้าขั้น สามสี่ขั้นนี่ก็โดน บางครั้งบางคนก็ออกมาอยู่ ดีหน่อยที่บ้านข้าพเจ้ามีถนนสูงเจ้าค่ะ เขาเรียกพนัง คนโบราณเขาเรียกพนัง
อืมพนังกั้นน้ำ
เอาถนนเป็นพนังกั้นน้ำเจ้าค่ะ ทำเป็นถนนแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยถนนก็จะขาดเลย แต่ว่าทีเนี้ย มีการการสร้างถนนที่แข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ลาดยาง เมื่อก่อนนี้ไม่มีลาดยางเจ้าก็ถนนจะขาดอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่ทีนี้พนังถนนตัวเนี้ยเจ้าค่ะทำให้เรา <coughs> สูงกว่าบ้านเจ้าค่ะ เวลาพายเรือก็พายเรือมาหาถนนเจ้าค่ะ พนังเนี่ยเจ้าค่ะ แล้วเวลาไปไหนก็ได้อยู่
ก็
แต่บ้านอื่นเขาเรียบไปหมดเลย
อืม
ไม่มีพนังตรงนี้ ก็โชคดีหน่อยเจ้าค่ะ ถึงจะท่วมท่วมสูงสุดวันนั้น วันที่สูงสุดก็คือประมาณ ถ้าคนสูงก็ประมาณจมูกอะเจ้าค่ะ ถ้าคนต่ำๆก็ มิดหัวเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ประมาณนี้เจ้าค่ะเจ็ดขั้นบันไดก็เต็มหมดเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ
ถึงกระสอบทรายนะคืนนั้นเจ้าค่ะ แต่ว่าน้ำ
ก็ใจตุ้มๆต่ำๆกันแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นข้าพเจ้าก็เตรียมเอกสารใส่ถุงไว้เจ้าค่ะ เหมือนท่านอาจารย์คงคายแนะนำเจ้าค่ะ แล้วก็เตรียมแค่ยา แล้วก็ไม่เอาอะไรก็นั่งนั่งเจริญเมตตา แล้วก็คิดว่า ถ้าเราตายณขณะนี้เราก็ไปนิพพานอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แต่แต่น้องกลับขอเข้ามานะเจ้าค่ะนะเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่ว่ามาคิดถึงอ๋อแต่แม่เราพี่เราแฟนเรายังไม่ ไม่ถึงอะไรเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็ อืมก็หมายถึงว่าก็ ก็รู้สึกว่าอืม ภัยมันใกล้ตัวมากอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ เพราะว่าตายถ้าตายณขณะนั้นเราก็ไปไปสู่นิพพานอยู่
เพราะฉะนั้น
แต่ว่าครอบครัวเราทั้งสามคนเงี้ยเจ้าค่ะ ก็ยังไม่ถึงอะไรสักอย่าง ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เจ้าค่ะ แค่นั้นเจ้าค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละท่านนะ
เจ้าค่ะ
ก็เหมือนครอบครัวเราครอบครัวเราก็เช่นกัน มีท่านท่านแท็บลูกชายก็ ที่เคย ปฏิบัติสมัยที่เขาบวชอยู่ที่วัด บวชยี่สิบแปดวัน ช่วงนั้นก็ได้บรรลุวิชา ใน พระโสดาปัตติผล ก็หลังจากสึกมาก็แป๊บเดียวก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็ไม่มีใครปฏิบัติเลย
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ก็เหมือนกันก็ มีความไม่ ไม่ค่อยผิดพลาดกันเท่าไหร่ นิดๆหน่อยๆก็ทุกท่านก็ไม่ได้เอา แล้วก็แนวโน้มก็ ยังไม่ถึงเวลา ต้องรอเวลาเพราะตอนนี้ก็มี คนตื่นธรรมที่เขาออกมาพูดมาแหละ
อ๋อเจ้าค่ะ
ก็ทำให้เกิด ความตื่นตัวในโซเชียลพอสมควร ก็คนก็หันมาสายมูก็หันมา ก็จะได้รู้เป็นกระบอกเสียงอย่างนั้นก็เป็นกระบอกเสียงก็ จะจะดีกว่าบางวัดที่ ไม่สามารถที่จะพูดคำหนักๆได้นี่ก็เป็นฆราวาส เขาก็เลยสามารถที่จะพูดคำหนักๆแล้วก็ ก็พูดภาษาโบราณนะ ภาษาธรรมที่เป็นเมืองกู ซึ่งก็เป็นภาษาโบราณ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคำหยาบ ครับ ไอ้กระโถนเสียงหัวนี่ <laughs> ก็ ก็ก็ฟังแล้วว่าตลกสนุกดีนะครับก็ได้
เจ้าค่ะ
ได้มีประโยชน์ กับผู้ที่ยังงมงายยังต้องบวงสรวงก็ใช้คำของพระองค์อย่าง เข้าท่าเข้าทางนะก็ ยังไม่เข้าธรรมของพระองค์ ก็คือ รู้วิชารู้สุตตะ ก็ไม่ได้เข้าถึงวิชามรรควิธี เนี่ยรู้สุตตะ รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมากตามพระสูตร แต่ก็ยังไม่รู้ถึง การดับ เรื่องของวิตกเรื่องของนิวรณ์ห้ายังไม่รู้ นะครับยังไม่รู้จัก สภาวะของปิติของสุข การที่จะไปรู้ไปเห็น ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย